สวัสดีค่ะ
จ้าสบายดี
คุณพิงเจอคุณ khun pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านสบายดี ร้านนวดของน้องสาวดิฉันนะคะ คือมื้อนี้จะพาไปเลาะ ไปเลาะเบิงคินชิจูตอนกลางคืนนะนางเนาะ
ค่ะ
ว่าว่ามันเป็นแบบใดมันน่าเที่ยวแบบจังใด ตอนนี้เฮาอยู่เขตอ่าอยู่อยู่ในซอยชื่อซอยอะไรนะคะ ซอยนี้ชื่อซอยอะไรคะ
ซอยแก้วใจค่ะ
ฮะ
ซอยแก้วใจ
ซอยแก้วใจสุดซอยก็จะเป็นร้านอาหารแก้วใจนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอ
อ่าสโตนค่ะ
อสโตนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะไปกันค่ะที่จะมาร้านน้องเขาอย่างไงมามามาดูนะคะ เราจะมาร้านน้องเขาอย่างนี้นะคะ เจ้าของร้านนะคะ วันนี้วันหยุดดิฉันนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะทุกๆคน นี่คือร้านดื่มนะคะอุ้ยเห็นหน้าคนไม่ได้ต้องยก แล้วก็จะมีคาราโอเกะนะคะ นี่ถนนเนี่ยคือทางเข้าร้าน สบายดีค่ะหาดสบายดี ก็จะมีที่เครื่องดื่มที่ดื่ม ที่ทานกันนะคะ
ข้างหน้าก็จะเป็นโรงแรมลอตเต้
ข้างหน้าโรงแรมลอตเต้คือเข้ามาง่ายมากนะคะ มาง่ายมากสบายมากเลยนะคะ
แล้วก็ สถานีรถไฟคินจิโจ
อืมนี่ค่ะ ก็จะเป็นร้านดื่ม ร้านที่เที่ยว
ร้านเนื้อย่าง
ร้านเนื้อย่าง ทุกทุกคนคะ นี่คือทางเข้าร้านนะคะ ถ้าใครจะมาร้านอ่าอ่าสบายดีนวดแบบแก้เส้นเลยนะคะ ทุกคน นี่คืออ่า โรงแรมชื่ออ่าลอตเต้นะคะ แล้วก็นี่คือคินชิโจตอนกลางคืนค่ะ ตอนกลางคืนวันนี้วันวันนี้วันจันทร์
คนเยอะมาก
วันนี้วันจันทร์ค่ะ ไปเราเดินกันไปให้แล้วก็ถ้าเดินตรงไปก็จะเป็นสถานีรถไฟค่ะ ทุกๆคน มาง่ายมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากมานวดแก้เส้นนะคะ มาได้เลยค่ะ
สถานีรถไฟคินจิโจ
อ่า สถานีรถไฟคินชิโจนะ ตรงนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ เราค่ะเราข้ามมาถึงสถานีรถไฟของ คินชิโจแล้วนะคะ ทุกๆคน โอ้ เจอคนไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีโคเอ็นข้างหน้าค่ะ ทุกๆคนคะ แล้วก็ร้านอ่า ราเมงอร่อยมาก เฮ้ยมันมันไม่ใช่ร้านราเมงแล้วนี่ สมัยก่อนคุณพิงค์เปิดร้านอยู่ที่นี่นะคะ นี่คือ สถานีรถไฟคินชิโจค่ะ แล้วไปร้านสบายดีง่ายมากเลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ใครอยากจะนวดแก้เส้นค่ะ ถึงหน้าสถานีรถไฟของ คินชิโจแล้วนะคะ เราจะ มาดูจะมาช้อปปิ้งซาร่ากันค่ะ เราจะมาดูเสื้อผ้าของซาร่ากันนะคะ เราเราไม่ได้เป็นญาติอะไรกับเขาหรอกนะคะ แต่คือเรา <laughs> วันนี้ เราเราจะมาซื้อของค่ะ ดิฉันไม่มีเสื้อผ้ามาเลยนะคะ ค่ะ นี่ที่เที่ยวข้างบนก็มียูนิโคลด้วยนะคะ ตึกมียูนิโคล
เออยู ยูนิโคลก็ดีนะ
ค่ะยูนิโคลก็ก็มา อ่า
ยูนิโคลก็ชนะเลิศอืม
อ่า นี่คือ คือไปง่ายมากนะคะทุกๆคน คือเนี่ย จากนี้ไปนะคะ เราออกมาปุ๊บเลี้ยวขวา แล้วก็เดินตรงไปง่ายมากใช่ไหมคะ โอเค รถญี่ปุ่นน่ารักไหมคะทุกๆคน บ้านเฮาบ่มีได้แบบนี้เนาะหรือมีแหละก็บ่ฮู้น่าฮักเนาะ ไปกันค่ะ
นี่กันไงส่วนตรงเรียนข้างล่าง
ค่ะทุกๆคน ตอนนี้อยู่ในซาร่าอยู่นะคะ ไม่ได้ขออนุญาตเลยค่ะ น้องตามมาสิเอาหนังหน้ามาแล้วลูก
กำลังดู
กำลังดูช้อปปิ้งกันอยู่นะคะ วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันค่ะ เขาไม่ไม่ทราบว่าเขาอนุญาตหรือไม่อนุญาตนะคุณพิงก็จัดเลยแล้วค่ะ ไปค่ะ เราจะไปต่อกันที่ อ่ายูนิโคล ไปกันต่อนะคะเด้อ อ่า เราจะไป ยูนิโคลกันข้างบนนะคะ ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ ซาร่าค่ะ ซาร่า กีตาจุงปลัดหนิงโอนีจางแพทจางจำได้บ่ซาร่าฮานนี่จำได้บ่ พามาแล้วเด้อ มาอีกเทื่อนึง เดี๋ยวจะขึ้นยูนิโคลล่ะเพื่อน ในสตาร์บัคสตาร์บัคนะคะสตาร์บัคประเทศญี่ปุ่น ทำไมสตาร์บัคประเทศไทยแพงแพงคะ ดิฉันก็งงงง ค่ะ ไปกันไปกัน จะเข้ากันไปแล้วนะคะ สายช้อปปิ้งก็มานะคะ มีที่ทานอาหารมีเครื่องดื่มมีนู่นมีนี่ ญี่ปุ่นในเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์สบายมากเลยค่ะ twenty-four hour ค่ะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปขึ้นกัน นี่คือห้างประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่คินชิโจค่ะ อ๋อ นี่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ วิ่งใส่สิคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขอขอขอดูก่อนนะคะ วิ่งใส่เลยค่ะ ค่ะทุกๆคนเปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผนค่ะ เปลี่ยนแผน เรามีการเปลี่ยนแผนนะคะ เราจะไปทานเนื้อย่างกัน ยูนิโคเราไม่ไปหรอก อืม เดี๋ยวเราจะไป เปลี่ยนแผนค่ะ เปลี่ยนแผนค่ะ ไปกินเนื้อย่างกันเด้อค่ะเด้ออ่ะน้องตาหนังหน้าเข้ามาเสร็จลูก
อืม
อืม <laughs> เดี๋ยวเราคือแบบสดหมดเลยนะคะทุกคนไม่ได้แต่งหน้านะคะอ๋อเดี๋ยวอยากจะดูต่างหูต่างหูอยู่นิดนึงนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันไปทานเนื้อย่างกันค่ะ ร้านต่างหูค่ะทุกๆคน มีสร้อยมีนู่นมีนี่ มากมายหลากหลายนะคะ นี่ก็จะมีแหวนด้วยนะคะ ใครสนใจอยากได้อะไรสั่งมาได้นะคะ คุณพิงค์จัดให้นะคะ นี่ก็จะเป็นอ่าที่มัดผม นี่คือต่างหูนะคะ มากมายหลากหลาย เยอะแยะว่าไงหนูได้ยังที่หนีบผม คนสวย อ่ะ คนสวยที่หนีบผม อืม คนสวยดูที่หนีบผมนะคะ ใครอยากได้อะไรสั่งได้นะคะ จัดให้ค่ะทุกคนคะ เออคุณพิงค์เจออะไรที่มันชนะเลิศมากเลย นี่กิฟต์มันแสนไม่มีค่ะ ที่หนีบผมอะค่ะ ผู้หญิงบ้านมาชนะเลิศแท้คุณอะดูดีมีชาติตระกูลมากเลยค่ะ ใครอยากได้สั่งได้นะคะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะมาแล้วมีสอนวิธีทำด้วยนะคะ ผมแบบไหนนู่นนั่นนี่นู่น ร้านนี้ค่ะทุกคนที่เราจะไปกินไปดื่มไปทานเนื้อ มากินเนื้อกันเด้อพี่น้องแมวน้องแมว ไปกันค่ะ
ถึงร้านแล้วนะคะ
ถึงร้านแล้วค่ะ
ถอดแมสด้วยค่ะ
เรารอ เรารอเครื่องดื่มนะคะทุกๆคนเอาหนังหน้าออกมาแล้วนะคะจำกดปิดเลย
โอเค เจส
คำไป
บ๊ายบาย
มากับน้องสาวที่รักนะคะ ทุกๆคนมามามาตำเจาะกันค่ะอ๋ออืม
แซ่บค่ะสวัสดี
กำลังจะสั่งอาหารค่ะมากินกันนะคะเด้อ ทุกคนคะที่ย่างของประเทศญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กำลัง สั่งออเดอร์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทานกันค่ะ นี่คือเอ่อ special ก็คือโอซุซุเมะภาษาญี่ปุ่นนะคะ ทุกคน ทุกคนคะนี่คือซอสที่จะต้องทานกับเนื้อย่างนะคะ แล้วก็จะมีนี่ก็เขียนว่านินนิกุคือกระเทียม แล้วก็พริกใช่ไหมคะ
อ่า
ลูกสาว
มิโซะอันนี้
มิโซะนี่คือมิโซะนะคะ
อันนี้ โอ้ยจับยากแท้วะเนาะ
ก็คือเปิดว่าออกนั่งเป็นยังไงว้ายตายแล้วเปิดไม่ได้ อืม โอ้ยตายแล้วเอานี่แงะไปเลยนี่ นี่เอาเปิดเอาแล้วแงะไปเลยอีหละนี่ค่ะ
เงี้ย
อยากจะโชว์ท่านนี้ละค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาวดิฉันค่ะ ฮาย มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาตำเจาะอีกรอบหนึ่งคนสวย ไอ้นี่ไฟก็บางบางนะคะ ชนะเลิศ ดูดีมีชาติตระกูลกินแบบให้แบบอยากกินแน่ว่าเป็นจิ๊บ กินแบบว่าแบบอร่อยแบบให้แบบอินมี inner บ่ได้บ่ได้บ่ผ่านบ่ผ่านเดี๋ยวลูกพี่เฮ็ด เมนูที่เราสั่งมาแล้วนะคะเซมไมเซมไมภาษาไทยก็คือ
ขาขี้ริ้ว
ผ้าคีริ้วรูสามสิบกีบบ้านเรานะคะ แล้วก็ มีลาย
ไหนจะบอก
แป๊บนึงนะคะทุกคน ดิฉันกำลังจะไอเดีย ว้าว กิโมจิเซลเซ แล้วก็นี่คืออ่าคารุบิเหรอ คารุบินะคะตัด
จะมอเนี่ย
ค่ะ ให้ ค่ะช่วยจับช่วยหน่อยค่ะคนสวย ค่ะ เรียบร้อยแล้วนี่คือเมื่อกี้เมื่อกี้เกลือนี่คือคารุบิคารุบิค่ะ เนื้อติดมันค่ะทุกคน โอเคนะคะ แล้วก็เราก็สั่งของมาเยอะมากเลย แต่คือเราจะ ไม่สามารถที่จะส่องตรงนี้ได้นะคะ แล้วเมื่อกี้น้องสาวลูกสาวดิฉันอะดื่มไม่ได้ดั่งใจเลย ดื่มแบบจิบจิบจิบเพราะเมื่อคืนนางไปงานวันเกิดนะคะ ดีดเป็นกุ้งเลยค่ะ นอนกันหกโมงเช้าค่ะเพิ่งตื่นเพิ่งฟื้นนะคะ มาคุณพิงจะทานให้ดื่มให้ดูนะคะ วิธีดื่มเบียร์ต้องดื่มแบบไหนให้มันอร่อย มาตำจอพี่น้องแมว นี่คือการดื่มเบียร์ค่ะ ประเทศญี่ปุ่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการดื่มปลอดภัย กำลังย่างกันอยู่นะคะ มาเด้อค่ะ มากินกันค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่ของลูกสาวเจ๊
อืมเอาเลย
ไม่ใช่ไอ้นี่มันหนึ่งอันหนึ่งอันนี่ของพี่ แล้วก็นี่หนึ่งอันของหนู แล้วหนึ่งอันของพี่อย่างเงี้ยก็ย่างอย่างนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมคะ ตุตะไม่มา ตุตะไม่มาค่ะ ตุตะเกเร ตุตะตื่นสาย แล้วสั่งโอ้เมื่อกี้ไม่ได้สั่งผักอย่างมาเนาะ อืม มาเด้อค่ะพี่น้อง นี่นี่ของหนูนี่คิดไป เอออย่าคีบอย่างนี้คนญี่ปุ่นถือ แต่เราคนไทยไม่เป็นไรนะคะ นี่สั่งมาอีกแล้วนะคะ สั่งอะไรแต่ก็ว่าเบิร์ดเลยสั่งมาอีกแล้ว อืม กินแบบดื่มให้มันอร่อย อาซาฮิเบียร์ บ้านทางซิมีขายอยู่แล้วค่ะทุกคน อาสกินในเบิร์เดอร์มาตัวนี้เอายังไม่ได้ใส่อะไรเลย เดี๋ยวขออนุญาตปรุงเครื่องปรุงก่อนนะคะ ไม่ได้เอาพริกป่นมาเลยค่ะวันนี้ ลืมค่ะ เสียใจมาก ทุกๆคนค่ะ ลูกสาวดิฉันหมกมัมมกหม่ำมากอย่างนี้อีหลามาโชว์นะมาโชว์นะอย่างนั้น มามามา นั่งพกอย่างว่า น้ำจิ้มซีฟู้ด มกหม่ำมกหม่ำ ให้อาเรียโตโกไซมาซื้อ มาอีกอย่างแล้วนะคะ คือไส้ ไส้มิโซะนะคะ มามามากินน้ำกันเลยค่ะไอ้ไม่ได้กินในเบิงเลย อืมเดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ที่ยกก่อนเด้อ ผ้าคีริ้วสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ทุกทุกคน ผ้าคีริ้วสไตล์ญี่ปุ่น แต่ถ้าใส่ไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดจะอร่อยกว่าปะ อิตาดากิมัส
แต่เขากินกับน้ำมันงาค่ะ
อันนั้นมันอืมใส่น้ำมันงา อืมน้ำมันงากับไอ้มะนาว
อืม
โอ้ยบ่ได้แล้วเข้าปากคุณวิ่งไปแล้ว
มานั่ง มานั่งกับคิตตี้ค่ะ
มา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  อืมต่อไป อืม ยังไม่ปรุงอะไรเลย มาด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกๆคนปรุงแล้วค่ะ ใส่กระเทียมหลายหลายกระเทียมบดญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เนี่ย น้ำจิ้ม น้องตาค่ะ สาวดิฉันค่ะ แสงไม่มีเลยอะทำไมดิฉันไม่มีแสง อย่ามีแสงเลยเดี๋ยวจะโดนจับเข้าคุกใครบางคนอุ๊ยพูดไม่ได้อีกอ่ะ <laughs> อย่านะคะ เอามาค่ะมามากินกัน มากินกันนะคะเด้อ いただきます
どうぞ
อืม
できないって言われて、で、できないって言われて、いや、いい、いいんだなっつって、明日じゃそれじゃいいんだな。
แซ่บแปลว่าอร่อย อร่อยแปลว่าแซ่บ อืม
怒られてるんですよねって言いながら、いや、そう思うんだったらなんとか、なんとかやる方法を考えろよって。
ไปแล้วไปแล้ว
อืมไม่แล้ว
ของพี่เหรอ
อืม
อืม อุ้ย ไม่จริงด้วย
こっち関係なかった。加藤さん全部
เอาละค่ะทุกๆคน กินแล้วอิ่มกันแบบโอ้ยกันเป็นท้องสวดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามช่อง khun pink Japan ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณน้องตาด้วยนะคะ ที่มาช่วย
สวัสดีค่ะ
สบายดี สบายดี
สบายดี
น้องเป็นคนลาวนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ จูจู